สวัสดีครับตี้ครับ มาดู Everest Sport แต่ง เรียบๆครับ แต่ดูสวยมากเลยฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดรอบรถกันก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Everest Sport นั่นเองนะฮะ รายละเอียดเนี่ยเราแต่งโดยที่ลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นโทนลักษณะของ Black and White เราก็จัดให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถที่เป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัดด้วยหลังคาดำนะฮะ หลังคาดำเนี่ยเกรดนี้เราทำให้เป็นลูกค้าเป็นเกรด ที พี ยู นะครับ ก็สามารถที่จะลอกออกและสีตัวรถเนี่ยไม่มีปัญหานะตัวสีขาวเนี่ยเป็นขาวมุกเลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างสวยเลย ถึงจะต้องมีการเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะฮะ อ่ะจากนี้เรามาดูรายละเอียดในสองตัวเครื่องก่อนที่ฟ้ามันจะมืดแล้วเราจะมองกันไม่เห็นนะครับนะอ่ะผมพาเข้าไปดูฮะอ่ะว่ารายละเอียดของตัวเครื่องมันมีอะไรบ้าง หลายครั้งครับที่ผมบอกครับว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้เพียงพออยู่แล้วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นซิงเกิลเทอร์โบนั่นเอง แต่ซิงเกิลเทอร์โบตัวนี้มันไม่ได้แค่ มันไม่ได้ไม่แค่ในเรื่องของตัวที่เป็นเทอร์โบ แต่มันเป็นเทอร์โบในส่วนที่เป็น มีระบบ step motor ไฟฟ้าที่สามารถทำงานในรอบต้นนั่นเอง พูดง่ายๆว่าแรงบิดเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบไปถึง สองพันห้าร้อย รอบก็คือมัน boost เต็มนั่นเองก็มันก็จะพาตัวรถในทะยานขึ้นไปด้านหน้า หรือพูดง่ายๆว่า ทำงานเต็มระบบในของตัว booster ตัวนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของท่อและต่างๆเนี่ยก็ถูก ดัดถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นท่อยางในตัวตัวนี้นะครับ ตัวเหล็กรัดแคมตัวนี้ใช้งานได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะฮะ ตัวเครื่องก็กระชับลงเล็กลง แล้วก็กดต่ำลง แล้วก็ถอยลงไปด้านหลังนิดนึง ส่วนในส่วนของการที่เป็น rack ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ทำงานง่ายขึ้นเพราะว่า หนึ่ง การทำงานของตัวเครื่องมันไม่มีภาระในส่วนของพัดลมที่เป็นด้านหน้าแล้ว มันเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น rack ที่ผมพูดข้างต้นเมื่อกี้ก็เพราะว่าคันนี้มันเป็นเหล็กไฟฟ้า พอเหล็กไฟฟ้าปั๊บ สุภาพสตรีสามารถที่จะขับง่าย รถคันใหญ่แบบนี้ขับง่ายมากครับ ไม่ได้เลี้ยวยากไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยนะครับ ประกอบกับในส่วนของแบตที่เป็นแบตเจลนะครับ ก็ มีถึง แปดร้อย ซี ซี เอ พูดง่ายๆว่า โอ้โห แปดสิบ แอมป์นี่ทำงานได้เต็มเปี่ยมเลยนะครับ ตัวเครื่องพอๆประมาณแบบนี้ครับเนาะให้เห็นภาพนะครับ รายละเอียดพอให้เห็นพอฝั่งขวาเนี่ยเป็นในเรื่องของความเย็นทั้งหมดฝั่งซ้ายก็จะเป็นเรื่องของความร้อนนั่นเอง ความร้อนคืออะไร ท่อไอเสียระบบเบรกต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ พอให้เห็นภาพนะครับนะครับ ข้อดีของ Everest ครับ นี่ ผ้าปิดหลังคาด้านท้ายนะครับ เป็นกันความร้อน เพราะเวลาเราสัมผัสจากด้านบนเนี่ย มันก็จะได้ไม่ร้อนด้วยเห็นไหมฮะคือถนอมในสีของตัวรถด้วยนะครับอ่าคราวนี้ มีอัปเกรดอะไรกันบ้างครับเริ่มเห็นแล้วนะครับตกกลางคืนแน่ไฟมาแล้วสีขาวนะครับให้มันรับกับตัวไฟด้านข้างที่เป็น signature ของเราเป็น C-Cam ตัวนี้ครับนี่คันนี้เนี่ยลูกค้าขอแบบรุ่นใหม่เลยกระจังจัดไปเลยครับนี่ตัวนี้กำลังฮิตฮอตมาเลยนะตอนนี้ก็คือเป็นม้าสีทองนี่ครับนี่และก็กระจังซีกนี้เนี่ยเล่นลวดลายด้วยตัวสีนี่ครับนี่สลับกันเป็นแดงน้ำเงินฟ้านั่นเองโอ้โห อลังการมาเลยนะครับในส่วนของตัวสัญลักษณ์เขาครับก็เป็นรูปยิ้มหน่อยๆนั่นเองนะฮะไฟ reflector ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เองถ้าเป็นระบบในส่วนที่เป็นแพ็ค B ปั๊บไฟสูงจะ ทำงานอัตโนมัติเมื่อเวลายามค่ำคืนหรือมีการสร้างว่า แสงหรือตกกระทบอะไรเงี้ยที่มันมืดมันจะทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตัวสเกิร์ตครับของ Victor นะครับยังเป็นรุ่นฮอตฮิตยอดฮิตนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเว้นในส่วนของเซ็นเซอร์ให้ทั้งพร้อมเพราะเซ็นเซอร์เป็น สี่ จุด แล้วก็มีกล่องเรดาร์ด้านหน้านั่นเองนะครับนี่คำอักษร Victor หล่อๆเลย พอ Victor ตัวนี้เขาก็จะทำเว้าในส่วนของหูลากด้านท้ายมาในด้านหน้ามาให้ทั้งหมดเลยนะครับดูแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้จริง แล้วก็นึกถึงภาระของลูกค้าหรือนึกถึงว่าการใช้งานจริงมันควรจะต้องเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างครับ ตั้งแต่ตัวสเกิร์ต Victor แล้วก็บางคนที่เป็นฟันเฟืองนั่นเองนะครับแล้วพอเราดูกลมๆหรือดูรวมๆเนี่ยตัวรถมันค่อนข้างจะกลมกลืนกับตัวรถเพราะว่าล้อเนี่ยออฟเซ็ตมันได้นะครับดูดีๆนะครับออฟเซ็ตบวกสิบห้าตัวนี้เป็นล้อลายขั้นวาเป็น Flow forming นะล้อดีเลยแหละ แล้วมอพร้อมมากับยางที่เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Toyotires เนี่ยที่เป็นลาย Open Country หรือ เอ ที ตัวนี้เนี่ยครับก็ใช้งานได้ครอบคลุมตั้งแต่พื้นปูนหรือพื้นที่เป็น หินขรุขระนิดหน่อยก็สามารถที่ตะลุยได้นะครับตอนนี้ยางไซส์แบบนี้หรือประมาณนี้มันเหมาะกับรถเจ็ดที่นั่ง พี พี วี แบบนี้นะครับแต่ถ้าใครต้องการที่เป็นยางลักษณะของที่เป็นยางเงียบกว่านี้ก็สามารถทำได้ก็จะเป็น เอช ที หรือสามารถใช้ยางเดิมของเขาก็ได้แต่พอยางเดิมก็ซีรีส์หรือตัวหน้ายางมันก็จะเปลี่ยนไปแต่คันนี้เนี่ยเปลี่ยนหน้ายางเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า นั่นเองพอ สองเจ็ดห้า หน้าหน้าปุ๊บมันก็เหมือนคนเหยียบเท้าเต็มๆครับเหยียบเท้ามากขึ้นพี่ก็จะกระชับในการขับขี่มากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่ได้กด set load นะครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้ของเดิมๆที่เป็นมากับโรงงานแล้วก็โช้คก็ดีอยู่แล้วเป็นโช้คในส่วนของตัวที่เป็นโช้ค monotube ด้วยตัวสปอร์ตนะครับ ด้านข้างครับโทนดำต้องมาดำเลยนะครับนี่ดำในส่วนของกระจกมองข้างตัวเบรกตรงนี้นะครับมือจับดำครับยูแรปสปอร์ตครับเป็น Smart Entry ด้วยมือเข้ามาปั๊บจับปุ๊บปลดล็อกเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัว ด้านข้างก็คือเป็นฝาครอบกันรอยให้กับลูกค้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัดหลังคาดำครับดูโทน black and white ดูหล่อแค่ไหนดูแล้วกันนี่พี่ๆตากล้องขึ้น pan ขึ้นมาให้ผมเลยนะครับน่านะพอเรามาจบกันที่ด้านท้ายครับปั๊บไฟ signature ครับเป็นไงครับโอ้โห ถ้ามองกันเห็นเห็นไกลๆนึกว่า Mustang ครับนะฮะมันคือ Everest นั่นเองนะครับไฟนี้ถอดแบบมาจาก Mustang เลยนะ ก็เมนกล้องสามร้อยหกสิบองศาตรงนี้ฮะแล้วก็กันรอยครับตรงนี้มีให้ทุกรุ่นนะฮะนี่แล้วก็สิ่งพิเศษสุดฝาท้ายไฟฟ้าครับ นะ มันสามารถที่จะปรับระดับตั้งระดับได้ด้วยมาดูกันครับผมตั้งแบบไหนก็คือหนึ่งผมกดลงมาหน่อยนะครับ ประมาณเฉียดเฉียดหูผมนะผมกดค้างนิดนึงมันจะมีเสียงครับ น่าอาจจะไม่ได้ยิน <laughs> ปั๊บผมกลับให้มันไปทำงานเหมือนเดิม นะครับ อ่าทำงานครบระบบปั๊บผมกดอีกที ปั๊บ ปุ๊บแน่เป็นไงฮะง่ายๆครับแถมมีระบบ safe อีกต่างหากครับ เห็นไหมฮะสัมผัสนิดเดียวเองนะครับไม่ได้ต้องใช้แรงหนีบเยอะเลยนะครับนี่คือข้อดีของ Everest ฮะที่เราปรับปรุงแล้วก็ให้กับลูกค้าได้ดีขนาดนี้เลยครับพูดง่ายๆว่าแค่ราคารถล้านกว่าๆแถมออปชันนี้ฮะ ตะข่ายมีพร้อมนะฮะหรือดูภายในจากภายในเข้าไปดูครับหล่อแค่ไหนดูแล้วกันนี่นะฮะ เดี๋ยวเราผมพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งฮะอ่าโอเค อ่ะ นะครับ อ่ะเบาะแถวที่สามครับมาเลยมานะครับ พี่ๆจะได้เห็นกันไหนๆก็เข้ามาเปิดภายในผมพาเขาย้อนเข้าไปจากตรงนี้เลยฮะ นี่ฮะเบาะในส่วนของตัวที่เป็นของ Everest เนี่ยมันสามารถทำงาน นี่ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็การเลื่อนการทำงานก็ง่ายมากครับแสนง่ายนะครับถ้าดูกันจริงๆอย่างเงี้ยปุ๊บ เวลาที่จะใช้งานครับนี่ครับจะมีสลักตรงนี้ครับ สลักตรงนี้ผมเปิดเข้าไปปั๊บผมดันขึ้นปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะเราก็สามารถที่จะก้าวขึ้นไปโดยง่ายๆขึ้นไปอย่างนี้ฮะ ตัวนี้พอมันเป็นสปอร์ตปั๊บมันจะเป็นแค่ manual นะฮะมันไม่ใช่ไฟฟ้าถ้าไฟฟ้าจะเป็นในเรื่องของไทเทเนียมนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีแล้วก็การทำงานไม่ได้ต้องมานับพับเก็บแล้วก็เก็บเรียบไปได้ด้วยนะครับอ่ะผมพาไปดูด้านหน้านิดนึงครับในส่วนของตัวที่เป็นผู้โดยสาร คนขับนะภายในก็จะเป็นดำ ตามสไตล์ของตัวสปอร์ตอยู่แล้วยิ่งเป็นแพ็คด้วยก็มาระบบความปลอดภัยมาพร้อมครับนี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise ครับนี่ตัวนี้มาเลยนะตัวนี้จะมีพร้อมเลยครับ Adaptive Cruise แบบนี้นะครับแล้วก็ตัว Multi ในส่วนของด้านขวามือก็คือการทำงานหรือคือเรียกดูอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็น AdBlue AdBlue เนี่ยถูกถามกันมาเยอะครับว่าหาตรงไหนนี่ฮะกดเข้าไปที่ขีดสามขีดตัวนี้ครับ ปั๊บ ไปที่ซ่อมบำรุงครับอ่าพอซ่อมบำรุงเสร็จปั๊บพี่กดเข้าไปเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันเข้าไปที่ขีดสามขีดถ้าเราไม่ได้อยู่ในส่วนของโหมดตรงนี้ปั๊บมันจะอยู่ที่ My View เลื่อนไปด้านล่างได้เลยครับนี่ซ่อมบำรุงปึ้งกด ปั๊บนี่เลยฮะขึ้นมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล AdBlue ปริมาตร มาตรวัด คุณภาพนะครับนะนี่คือการเรียก AdBlue นะครับ เรียกดู AdBlue ได้เลยนะ จอครับ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วครับหล่อๆเลยครับ นี่มาพร้อมกับ เกียร์ที่เป็นตัว หก speed นั่นเอง มีทริปด้านข้างของเกียร์ แล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จด้านในเป็น wireless charger นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ารายละเอียดตัวนี้มาพร้อม แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่เป็นสีดำนั่นเอง โทนแบบนี้ชอบมากเลยนะครับกะพอให้เห็นภาพครับสำหรับตัว Everest Sport ที่กำลังมาแรงนะตอนนี้นะครับ เทียบกับตลาดแล้วคุ้มค่ามากนอนนะครับ จากปกติราคา หนึ่งห้าสองสอง ครับ เพิ่มอีกแค่ ห้าหมื่นแปดพัน พี่ก็จะได้ ออปชั่นหรูหราแบบตัว Everest Titanium นั่นเองนะครับ นี่ดูไฟกลางคืนครับหล่อแค่ไหน อืม ถ้าชอบครับ สามารถติดต่อที่ได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก สี่ สอง สาม ห้า เก้า ครับ ก่อนจากกันครับ ผมฝากช่องผมไว้ครับ Ford by T นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ